สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูโคกหนองนาแบบมินินะครับพื้นที่ประมาณสองไร่ อยู่ที่บ้านจันกวนนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับเจ้าของท่านได้ มีแนวคิดนะครับในเรื่องของการที่จะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ทำเกษตรผสมผสานนะครับคุณจินนะครับเจ้าของพื้นที่ท่านบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยท่านเป็นอดีตทหารพรานครับเป็นรั้วของชาตินะครับท่านกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ทำเป็นพืชเชิงเดี่ยวครับก็จะเห็นว่าด้านข้างก็จะมี มันนะครับปลูกมันแล้วทีนี้ท่านก็จะเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะ ปลูกพืชแบบเกษตรผสมผสานครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลองแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกพืชผักสวนครัวครับ ก็ได้ขยายพื้นที่ออกมานะครับก็ได้เห็นหลายๆแบบหลายๆอย่างครับก็เลยชอบใจในเรื่องของคำว่าโคกหนองนาแบบมินิก็เลยได้ ให้ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับได้ทำเป็นในรูปแบบของคำว่าทำการเกษตรแบบพื้นที่เล็กๆขุดไม่ลึกครับก็ตามที่เห็นครับขุดออกมานะครับเป็นโค้งเป็นเว้าเพื่อที่จะให้น้ำมันเกิดการกระจายความชื้นแล้วก็จะเป็นแบบเกษตรสมัยใหม่นะครับในการที่จะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจในการที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคอนเซปต์ของท่านก็คือ ก็ทำมันนะครับมันก็ได้ตังค์ก็จริงแต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้ตังค์แล้วเราไปซื้อพืชผักหรือว่า อาหารที่เรากินนะครับมันก็จะมีสารเคมีตกค้างท่านก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งมัน มีไม่มากนะครับได้มาขุดในรูปแบบของคำว่าโคกหนองนาแบบมินิเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการที่จะ ทำเกษตรผสมผสานนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบพอเพียงนะครับ หลักๆเลยท่านบอกว่าอยากจะปลูกพืชไว้ในการที่จะกินเองในครัวเรือนก่อนถ้าเหลือแล้วก็ค่อยขายนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปดูงานก็ลองไปดูได้ครับผมว่า ถัดจากนี้ประมาณสัก สองสาม ปีพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขียวขจีนะครับสังเกตจากบริเวณด้านล่างด้านข้างครับเห็นไหมครับ เริ่มต้นท่านก็ได้เริ่มต้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับด้านข้างขุดคันคลองยาวไปเลยนะครับท่านก็อยากจะเปลี่ยนนะครับให้มันเป็นในสิ่งที่เรียกว่า มันเป็นแบบ ธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็แบบสวยงามด้วยนะครับการเกษตรบางครั้งมันไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่การปลูกพืชผลแล้วก็ให้มันได้ผลผลิตออกมานะครับแต่มันก็ยังคงหมายถึงการที่ทำแล้วสุขใจการที่ทำแล้วมันเกิดการพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเกษตรสมัยใหม่ครับเกษตรที่เรียกว่ามันเป็นเกษตรแบบยุคใหม่ของคนสมัยใหม่ในการที่จะมาทำเกษตร ไม่ใช่เพียงแค่ว่ามันจะเป็นแค่พื้นที่ในการปลูกผักธรรมดาครับตามที่เห็น หลักการคิดก็อย่างที่บอกครับว่าปลูกผักเพื่อได้กินเองลดการใช้สารเคมีนะครับและถ้ามันเหลือก็จะขายนะครับการขุดก็อย่างที่เห็นครับ จะมีชั้นระดับความลึกตื้นนะครับเท่าที่ผมได้สอบถามน้องที่เอาปลามาปล่อยนะครับน้องก็บอกว่าการขุดแบบนี้เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของธรรมชาติของการอยู่ของพวกปลาของพวกการเกษตรเป็นอย่างดีนะครับ การเกษตรก็คือในเรื่องของการที่น้ำมันจะกระจายความชื้นไปยังทั่วๆบริเวณที่ทำการเกษตร ส่วนในเรื่องของปลานะครับปลาเล็กๆเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่บริเวณน้ำตื้น เขาจะกินพักนอนอยู่แถวๆนั้นแหละนะครับส่วนน้ำลึกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นสระโครงการอะไรต่างๆก็จะขุดดิ่งลึกลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อมูลจากคนที่เขานำพันธุ์ปลามาส่งนะครับ น้องบอยพันธุ์ปลาก็บอกว่าเนี่ยคนขุดที่มีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของการที่จะมาทำการเกษตรในเรื่องของการเลี้ยงปลาก็จะมีท่านผู้ใหญ่วุฒิชัย เสี่ยเสียมโอเคนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่เขาได้ขุดนะครับ เท่าที่ผมไปดูงานก็ ก็ก็จะมีสองท่านนี้ที่ท่านได้เข้าใจในเรื่องของการเกษตรครับ แล้วก็หน้าดินก็จะเอา เอาดินส่วนบนนะครับ ไปไว้บริเวณขอบที่เราจะปลูกของส่วนถ้าในกรณีที่มันเป็นตรงกลางในการที่จะ ทำเป็นแหล่งพักผ่อนหรือแม้กระทั่งเป็นกระท่อมก็จะเป็นดินชั้นล่างประมาณนั้นแหละนะครับ ก็พาทุกคนได้มาดูกันครับอีกหนึ่งพื้นที่ครับ อยู่ที่บ้านจันกรวนนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับของคุณจินนะครับ ท่านเป็น ทหาร ทหารพรานนะครับ ท่านก็ ตอนนี้ท่านก็ออกมานะครับ เพื่อที่จะมาทำการเกษตร แล้วก็อยู่แบบพอเพียงในวิถีที่เรียกว่าเป็นเกษตรแบบผสมผสานยุคใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ พามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างนะครับ กับพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นแบบโคกหนองนาแบบมินิมินินะครับ กับการทำเกษตรแบบ พอเพียงแล้วก็การเกษตรแบบอินทรีย์สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนครับ ผมสวัสดีครับ